แกะดำ
เรียนรู้เพื่ออยู่ให้ได้กับความต่าง
ดำเพื่อใคร
ดำเพื่อเรา
ดำเพื่อใคร
ดำเพื่อเรา
ดำเพื่อใคร
ดำเพื่อเรา
ขาวเพื่อใคร
ขาวเพื่อคนอื่น
ขาวเพื่อใคร
ขาวเพื่อคนอื่น
ขาวเพื่อใคร
ขาวเพื่อคนอื่น
ทั้งหมดขอให้ทีมงานและองค์กรที่มาในวันนี้ ขอให้ฟ้าเปิดไปทางทิศทางไหนขอพระแม่นางธรณีจงเปิดทาง ขอให้ลูกค้าไหลมาเทมา ขอให้ได้คนดีคนมีศีลคนมีธรรมเข้ามาร่วมขยายการตลาด ด้วยบุญบารมีนี้ ขอให้วันนี้สำเร็จจะได้อุปสรรคอะไร ขอทุกคนกลับไปแล้วนะคะ มีแต่ความผาสุกมีแต่ความร่มเย็น อุปสรรคใดๆ มาในก้าวกายขอให้มีแต่ความสำเร็จ ขอให้มีแต่ความสำเร็จ ขอให้มีแต่ความสำเร็จ สาธุ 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 สำเร็จแน่นอน เย้
ด้วยความฝัน บวกกับหัวใจของเราที่ซื่อตรง ได้ทุ่มกายใจแน่วแน่นับร้อยปี สู่ความเป็นจริงที่ยิ่งใหญ่ ให้เราเท่านั้นเป็นผู้เดินนำ บนหนทางสดใส พรุ่งนี้คือวันของคนรุ่นใหม่ จับมือกันไปสู่ฝัน
สวัสดีครับธีรวิทย์จรูญสิริพุ่มพันธ์ครับ
ครับผมมาร์คธีรศักดิ์ศรีพงศ์ครับ
จะรวมกัน เป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่ กิ่งก้านนั้นกว้างไกลไปแสนนานพลังใบไม้รวมตัวที่หัวใจ ก็จะพาเราไป
ค่ะ JCM บางปะอินยินดีต้อนรับท่านผอพิเชษแก้วจิตนะคะ ซึ่งเข้าสู่หลักสูตรคอร์สแกะดำ come back ค่ะ ซึ่งแกะดำ come back นี่ก็จะเป็นครั้งที่หนึ่งแต่แกะดำเราทำมาก็3ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็การกลับมาในครั้งนี้แกะดำ come back คือกลับมาในฐานะของคนสำเร็จนะคะ คนที่ยิ่งใหญ่ค่ะนะคะแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของรายได้ด้วยค่ะ แล้วก็ผู้คนมาเยอะค่ะ วันนี้ที่จอดรถเราประมาณ100คันค่ะ
ดูรถไม่มีที่จอดเลยนะ
100คันค่ะท่านจอดไม่พอค่ะ ค่ะ ประมาณ100คันค่ะ แล้วตอนนี้ก็ผู้นำแล้วก็เรามีจุดเช็คอินค่ะท่านมาเชิญเช็คอินในสถานที่กันด้วย
เราเท่านั้นเป็นผู้เดินนำ บนหนทาง
แกะ นี่คือตัวแกะแกะมีสองแกะ
แกะด
แกะดำนะคะ แกะดำทำเพื่อใครทำเพื่อเรา แกะขาวทำเพื่อใคร แกะขาวทำเพื่อคนอื่น และลูกแกะเนี่ยมันขาวๆดำๆอีกด้วยนะคะ คือมันยังสับสนอยู่ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ แต่วันนี้จะไม่สับสนอีกแล้วนะท่านผอคะ
ไอ้ เสื้อดำๆนี่สับสนหายสับสนใหญ่
อันนี้หายแล้วค่ะท่านผอเชิญเลยค่ะ นี่จุดเช็คอินเลยค่ะ
จะรวมกันเป็น
ก็จะมีกิจกรรมดีๆค่ะ
อ๋อ กิ่งก้านนั้นกว้างไกล
นะคะเดี๋ยวเราเชิญด้านในเลยนะคะ
นานพลังใบไม้รวมตัวด้วยหัวใจ
ค่ะ คือท่านผู้นำนะคะผู้นำ
ก็จะพา เราไปได้ดังต้องการ
เราตลอดเลยทำได้ไม่ได้นั่นก็อยู่ตลอดเรามีใจตลอด
เหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น
หน้าคุ้นตา
ค่ะ
ขอให้มีเรา
เก่าๆกันแล้ว
ค่ะ
ขอให้มีกันตลอดไป
เชิญเลยค่ะ เลย
จะเป็นใบไม้ใบหนึ่งที่แข็งแรงจะรวมกันเป็นพันเป็นหมื่นล้านใบ จะรวมกันเป็นต้นโพต้นใหญ่ กิ่งก้านนั้นกว้างไกลไปแสนนานพลังใบไม้รวมตัวด้วยหัวใจ ก็จะพาเราไปได้ดังต้องการเหน็ดเหนื่อยเพียงใดขอเพียงไม่หวั่น ขอให้มีเราขอให้มีกันตลอดไป
ที่เจอกันนะคะเริ่มทีเล่าเลยค่ะว่าประวัติตัวเองก็ทำอยู่สรรพากรนะคะก็เลยพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้นะคะและก็เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้นะคะเรียนรู้ต้องเข้าใจคำว่าเรียนรู้นะคะเรียนรู้ค่ะทำไปเรียนรู้ไปนะปัญหาอุปสรรคเจอเยอะไหมเจอเยอะแต่ไม่ถอยและก็ไม่เลิกค่ะทำอย่างต่อเนื่องนะคะเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จนะคะและก็บอกเลยค่ะว่าสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ธุรกิจนี้นะคะเราเรียนรู้เราประสบความสำเร็จสูงสุดของจอยแอนคอยด้วยนะคะตอนอะไรทุกครั้งนะคะชวนใครใครใครก็ไม่มาค่ะ ก็เลยโดนใจคำว่า แกะค่ะแกะดำค่ะ มันเป็นอาชีพที่เราต้องอยู่ในความแตกต่างจากคนอื่นจริงไหมคะ เป็นอาชีพที่ถามว่าเขายอมรับเราไหม ไม่ใช่ไหมคะและเป็นอาชีพที่แบบยังไงคะตอนนั้น ทั้งครอบครัว ทั้งคนรอบข้างทั้งคนสนิท ทั้งเพื่อนรู้ใจ ยอมรับเราไหมคะ ยอมรับไหมคะ แม้แต่เพื่อนร่วมงานยอมรับเราไหมคะณตอนนั้น เขาไม่ยอมรับเราค่ะได้เลยว่าเราทำสำเร็จแล้วค่ะ ทุกอย่าง สิ่งที่ได้ เสื้อนี้มีคุณค่ามาก เสื้อนี้ไม่ได้ใส่กันง่ายๆนะคะ มูลค่าเสื้อนี้80 ล้านพัฒนาตัวเองเรียนรู้จนประสบความสำเร็จตำแหน่งสูงสุดหลังจากเรียนรู้ประสบความสำเร็จจนตำแหน่งสูงสุดแล้วนะคะมาเป็นหุ้นส่วนกับ JC มาเป็นผู้ประกอบการมาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ไอมาร์ทคือเอาละค่ะถึงเวลาเป็นอันมงคลฤกษ์ ที่จะทำการเปิดนะคะแกะดำนะคะ come back ต้องนะคะทำการเปิดแต่เรามีวันนี้ได้เราต้องขอบคุณบุคคลท่านนี้นะคะท่านประธานดร.สมชายหัชรีลหาค่ะ ขอบคุณท่านที่สร้างเครื่องมือให้พวกเรานะคะก็เป็นอันมงคลฤกษ์นะคะถึงวิธีก็ทำการเปิดแกะดำ come back ครั้งที่1ค่ะ
ครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนพร้อมแล้วงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ยอดเยี่ยมเลยครับ ครับเริ่มนะครับ
ตาสานุคมทองทาครับ
เราจะ ก็จะทราบนะครับ คือจากอยากเป็นใช้ที่แพ้นะครับ นะครับก็ แต่ว่าก็เป็น อดีตแกะดำคนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวฟังกันไปก็จะรู้ว่าทำไมถึงแกะดำแล้วผมทำไมผมเป็นคนที่ปีนกว่าต่างนะครับ
เป็นคนไทยยากก็คนไทย
โอเค ก็
อะไรอะไร
อันแรกเลยเนี่ย
ไม่ต่าง
เองเนี่ยนะครับ
อยู่แผ่นดินทองมองตารู้ใจ
สิ่งที่ผม อยากได้
ไฟมันแรงสักอย่าง พื้นฐานจิตใจของเรา
นะคะ
ให้เขาคือเสียสละ
ผลกับเพลงนี้นะคะ สวัสดี
รบกี่ครั้งก็มีแต่ชนะเพราะว่าเรา
ท่านมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ สลักจิตณสายบุรีค่ะก็อดีตก็เป็นนักบัญชีนะคะเป็นหัวหน้าแผนกอยู่ที่
มีน้ำใจ คนไทยหัวใจเดียวกั
บริษัทมหาชน
น
ไทยเบเวอเรจ
เรามีอะไรก็แบ่งปั
จำกัดประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 19 ปีค่ะด้วยความที่ว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบไม่เหมือนใครแล้วก็ด้วยความที่ทำงาน
น คนไทยหัวใจเดียวกั น ยืนยาวในความสัมพั
เราก็จะ
นธ์ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ วันนี้หรือเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันวาสนาอภิญญาสัจจะผู้ที่เปิดโอกาส ในธุรกิจ JC คือท่าน President บุญส่งยิ่งใหญ่ ภายใต้สายงานทีวีกรุ๊ปค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันวาสนาอดีตเคยเป็นแม่ค้าที่ตลาดไทยนะคะ ว่าที่ manager กนกพรบุญกลางครับ ท่านเห็นโอกาสอะไรคะถึงมา ทำธุรกิจ JC นะคะ
สวัสดีค่ะ ผู้เปิดโอกาสให้เข้าสู่ธุรกิจอันยิ่งใหญ่ คือว่าที่ manager เล็กสอดแจมค่ะ ภายใต้สายงานของท่านซุปเปอร์ President ลัดดาวันแซ่เตียค่ะ
และทุกท่านว่าเขาก็ทำได้ เชิญเลยค่ะ
ของแรงเพลงไม่ดังเลยของแรง
เชิญเลยค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของJC เข้าสู่ครอบครัวมหาเศรษฐีค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้บอกว่าครอบครัวเศรษฐีมีใครนะคะอยู่ที่นี่ฉันจะไม่เป็นเศรษฐีเลย ยกมือหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิก JC ทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นสมาชิกใหม่นะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะรวมทั้งได้นำสินค้าเหล่านี้นะคะเป็นสินค้าของ สำนักงานพัฒนาการวิชาการเกษตรนะคะ
เวลาที่เธอยิ้มนั้นช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู เพียงแค่เธอยิ้มมา ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู ทันใด เธอโอ้เธอ เธอรู้ไหมที่ฉันไหวหวั่น เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตา ฉันก็แทบจะบ้าตายรู้ไหมฉันจะละลาย แล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ โฮโฮ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้ จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้ จะเอาคนนี้
ดำเพื่อใคร ดำเพื่อเรา ดำเพื่ ใคร ดำเพื่อเรา ดำเพื่อใคร ดำเพื่อเรา ดำเพื่อใคร ดำเพื่อเรา ขาวเพื่อใคร ขาวเพื่อคนอื่น ขาวเพื่อใคร ขาวเพื่อคนอื่น ขาวเพื่อใคร ขาวเพื่อคนอื่น สุดยอดมากเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
Test ติดไหมเนี่ยโอเค ก็กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีมาก เพราะว่า ความจำเป็นที่ต้องมีคอร์สเพราะว่าของ สิ่งที่เรา ได้ตระหนักรู้ร่วมกันว่า อะไรก็ตามที่เป็นผลลัพธ์ที่แตกต่าง มันก็ย่อม ทำในสิ่งที่มันต่างออกไป แต่เราจะต่างได้นานแค่ไหน ตรงนี้แหละที่ ถ้าเกิดว่าเราคิดอย่างไม่เป็นระบบเนี่ย ความคิดเหล่านั้นก็จะหายไปเร็ว เคยได้ยินคำว่า เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนไหม บ่อยไหม เราเปลี่ยนความคิดบ่อยไหม ชีวิตเปลี่ยนบ่อยไหม ไอ้คิดบ่อย ใครมาพูดอะไรทีก็ขึ้นทีหนึ่ง สักพักเป็นไง กลับสู่โหมดปกติ จริงไหม ฉะนั้นมันมีกลไก การทำงานของร่างกายซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแหละเราไม่ใช่คนผิดแผกแตกต่างไปจากใครหรอก ฉะนั้นคนที่เขาสามารถยืนหยัดและเปลี่ยนแปลงได้มันจึงเป็นคนส่วนน้อยไง ฉะนั้นคน ผมกล้าพูดว่าทุกอาชีพนะ มีคนสำเร็จหมดเลย จริงไหม ขายโรตียังสำเร็จเลย ลับมีดตามตลาดยังสำเร็จได้เลย แต่คนที่สำเร็จเขาคิดไม่เหมือนคนอื่น งั้นทุกๆอาชีพมันเปลี่ยนชีวิตคนได้หมดแต่คนส่วนใหญ่ หนึ่งเลือกทางที่อาจจะไม่ใช่ นะครับแต่เป็นทางที่ชอบ เราเรียนหนังสือเนี่ย ตั้งแต่เราเรียนแล้ว เราจะรู้ว่า เราจะเลือกคณะที่เราชอบ แล้วเด็กนักเรียนไทยส่วนใหญ่ ทราบไหมครับว่าเขาเรียนคณะอะไร ที่มหาลัย ทราบไหม ส่วนใหญ่เขาเลือกคณะที่เพื่อนเขาเรียนครับ เจ็บปวดไหม เจ็บปวดเจ็บปวด
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ หากปัญหาเข้ามาทางตรง อย่าไปเหิมให้จงผ่อนคลาย ค่อยๆคิดสบายสบาย ปล่อยมันไปตามเรื่องสักวัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนช่างฝันเท่านั้นทำได้แต่ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่า พลังศรัทธาคือสิ่งดีได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ โอ้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฟันฝ่าพลังศรัทธาเพื่อสิ่งดี ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกที่ เพียงใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ด้วยโอกาสวันนี้ก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในการกลับมาอีกครั้งของแกะดำ come back จากที่ผู้คนวิศวกรที่มีค่าที่สุดในองค์กรของเขาบางคน เราสามารถพัฒนาเขาให้เป็นแบบมืออาชีพ แล้วการกลับมาของเขากลับมาแบบยิ่งใหญ่ ยังไงคะท่านรองคะ
ก็คือให้เกิดการตระหนักรู้อะครับว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย องค์ความรู้พื้นฐานที่จะต้องใช้ในการที่จะนำเสนอให้กับผู้คนเนี่ยมันจะต้องชัดเจน ว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเพราะถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้วเราไปมีแรงบันดาลใจไปอยากจะสำเร็จยังไงมันก็ทำไม่ได้หรอกครับถ้าตราบใดที่ยังไม่มีทักษะเรื่องพวกนี้นั้นอันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเนี่ยการไปพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้มีทักษะที่สูงขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องง่าย มันไม่ยากแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ดีใจที่เห็นคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เยอะเลยนะครับแล้วก็มีความตั้งใจด้วยนะแล้วก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองอย่างจริงจังนั้นอันนี้แหละคือเจตนารมณ์ของเราที่อยากให้เขาเนี่ย ได้รับรู้ในสิ่งที่มันเป็นตัวตนเราจริงๆมันนำพาเขาไปสู่ความคาดหวังที่เขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองจริงๆไม่ใช่มีแต่มานั่ง motivate กันว่าคุณสำเร็จได้คุณสำเร็จได้มันอันนั้นมันเชยแล้วแต่วันนี้มันต้องพูดความจริงทั้งนั้น และความจริงที่เป็นเรื่องเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขานะครับ
ค่ะที่ค่ะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ คนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโตโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
เธอเคยฝันอะไรแล้วไม่ได้ทำหรือเปล่า เคยอยากเริ่มอะไรแล้วไม่กล้าทำใช่ไหม ตราบใดที่ยังมีแรงขอจงสู้ต่อ อย่ารออย่าท้อใจสองมือยังมีอยู่ คิดได้ก็ทำได้ เชื่อในสิ่งที่คิดแล้วทำมันไป อย่าลังเลสักนิดขอเธอจงมั่นใจ ถ้ายังมีพรุ่งนี้ก็ยังมีหวังรออยู่ที่เส้นชัย ถ้าอยากให้ฝันเป็นจริง ต้องตื่นขึ้นมาเริ่มทำ เธอเคยหวังอะไรแล้วไม่เป็นจริงหรือเปล่า ม ทางไหนอะไรก็ไม่เป็นใจใช่ไหม วันใดที่เธออ่อนล้าไร้แรงเดินต่อ อย่าเลยที่อย่าท้อแม้ลำบากเพียงไหน คิดได้ก็ทำได้ เชื่อในสิ่งที่คิดแล้วทำมันไป อย่าลังเลสักนิด ขอเธอจงมั่นใจ ถ้ายังมีพรุ่งนี้ก็ยังมีหวังรออยู่ที่เส้นชัย ถ้าอยากให้ฝันเป็นจริง ต้องตื่นขึ้นมาเริ่มทำ